สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 21 ถึง 27 ธันวาคมค่ะ สัปดาห์นี้เหมาะกับชาวกรกฎที่ทำงานด้านศิลปะนะคะ หรือว่างานโฆษณาประชาสัมพันธ์ ใครที่เรียนที่ศึกษาอยู่ทางด้านสายศิลป์ก็จะมีไอเดียบรรเจิดนะคะ จะพยายามเค้นหาความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้ดีนะคะ สัปดาห์นี้งานที่เป็นเรื่องของการประดิษฐ์ประดอย การใช้ไอเดียของตัวเองเนี่ย อันนี้ก็ถูกโฉลกนะคะ ใครที่กำลังมองหาสินค้าหรือว่าช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ ก็ลองหาไอเดียที่ตัวเองถนัดนะคะ หรือว่าทำบ่อยๆ อันนี้ก็จะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ให้ชาวกรกฎใช้จ่าย เรื่องของความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม หรือว่าการช้อปปิ้งนะคะ เพื่อส่งท้ายปี อันนี้ก็ต้องบริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ อาจจะเงินไม่พอใช้ได้นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ใครที่ยังโสดอาจจะมีคน ที่น่าสนใจเข้ามามากนะคะ ทำให้ชาวกรกฎเลือกไม่ถูกก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเลือกมากเกินไปก็เลยยังต้องโสดอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนัก ก็อาจจะมีการพากันซื้อของ พากัน ทานข้าวนอกบ้านนะคะ หรือว่าเหมาะกับการซื้อของให้เป็นของขวัญส่งท้ายปีแบบนั้นนะคะเรื่องของสุขภาพทั่วไปก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แข็งแรงนะคะ บางคนก็ต้องระวังเรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะ การทานอาหารให้สะอาดสดใหม่นะคะ ก็จะทำให้ชาวกรกฎไม่เจ็บไม่ป่วยได้นะคะ เรื่องของการงานก็อย่างที่กล่าวไปช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ต้องออกไอเดียนะคะ ยังอาจจะมีการวางแผนเข้ามาเกี่ยวข้อง สัปดาห์นี้บางคนอาจจะเจอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เข้ามาพิสูจน์เข้ามาทำให้ว้าวุ่นใจก็มีนะคะ ก็ขอให้ชาวกรกฎเนี่ยค่อยๆคิดค่อยๆไต่ตองนะคะ ก็จะพบทางออกในที่สุดนะคะ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ ชาวกรกฎก็จะแฮปปี้นะคะ แล้วก็มีความราบรื่นในชีวิต สามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ